ปลากำลังกิน
ไก่ไม่ว่างอ่ะ
เออโอ้
ไม่ได้ตาถึงว่าพี่ไก่มาด้วยนะผมเดินเรือมาก็มาสามคนนะ
อยากจะมา อยากจะมาใจจะขาด
ลงเลยลงเลย ผมว่าพี่ไก่มาด้วย
เหยียบคัน
เออทางนั้นลงเลยลงเลย เนี่ยลงเลยลงเลย
ครับผม
อ่ะนะ
โอเค ครับบรรยากาศ ไปแล้วครับ
ไหวบอกให้ผมคุณนะ
ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ตายตามตายเลย เลยเข้าห่าง
สวะเข้าใบพัด
อะไรเข้าวะ
โอเค
ซื้อข้าวเหนียว
ใกล้ปากซอยช่วยละ
เออนั่นแหละผมก็ซื้อปากซอยนะ เดี๋ยวเราล็อกได้อ่าต้องทำคันเลยทำทำเบ็ดเลย ทำเลย เอาอีกคันเนี่ย อ่าผมผมผมมีนะผมใช้ข้ามผมเดินไม่ได้นี่ไง
ไปอ่ะ
ทำเลยทำเลย แข่งก็ดีอัดอย่างเดียวเลยปลานี่มันต้องอัด
อัดแข่งมันน้องมันเอาไปหมดไม่ได้
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมคนพลัดถิ่นพเนจรนะครับ ก็ พานานามา แม่น้ำนะครับแม่น้ำแม่กลองพอดี มีเพื่อน เอฟ ซี นะครับ พอดีเขาปลามันเข้าครับปลาอีคุดวันนี้ เขาก็เลยโทรตามมานะครับ พอดีผมกลับมา กลับมาบ้านด้วยนะครับก็จังหวะพอดีเลยปลามันเข้ามาสองสามวันแล้ว วันนี้เรามาเล่นอีคุดกันนะครับ ที่แม่น้ำแม่กลองนะฮะ เราก็ล่องเรือมากันห้าคนนะ แต่ว่า ปลามันฉวยมันมันจังหวะมันฉวยเร็วมากนะครับบางทีก็ถ่ายไม่ทันนะ เพราะว่าไม่มีไม่มีตากล้องส่วนตัวนะครับ ตกเองถ่ายเองมันบางทีมันไม่ทันนะครับ ก็พยายามเก็บบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไปตามดูกันนะครับว่าผมจะได้ กี่ตัวนะครับได้เยอะแค่ไหนนะครับได้ปลาอะไรบ้างนะครับมีลุ้นกระพงด้วยนะวันนี้ผมเอาเหยื่อ กุ้งเป็นมานะครับ ก็รอลุ้นปลากระพงด้วยอีคุดด้วยนะครับ ก็ สำหรับนานาที่เข้ามาดูนะครับยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับช่องคนพลัดถิ่นพเนจรนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปตามดูกันนะครับ โอเคครับ เลย ติดเบรกเลย
ไอ้ยี่ใช่เว้ยจ้าใช่
ที่ลืม ที่ลืมปิด
ข้างเนี่ย อ๋อไม่ใช่เลยยี่ล้อ ล้อเหยียบ เนี่ยแห้งหมดเลย มันเลี้ยงไม่ได้แค่ต้องต้องผ่าตัวแง่ตัว มันไม่ลากเว้ยมันตอดเบา อืมตอดเบาเออเนี่ยมันตอด
ตอดเบามันตอดเบาตอดเหมือนปลากดเลย
อืม
ได้แล้วครับอีคุดครับผม ใส่ฝ่ามือนะฮะ โอเค
ปูไอ้ดุกครับ
โอ
จริง้ๆแล้วเขาเรียกยายดุกอะครับปลาที่บ้านผมเขาเรียกยายดุก
ไซส์ใหญ่นะ ยายดุก
ครับผม
อ๋อกินได้ไหมเนี่ย
มันกินได้นะพี่แต่
หน้าตามันประหลาดมากเลยนะ
จริงๆมันต้องตัวใหญ่กว่านี้ครับ
อ๋อครับโอเค ตัวนี้ปล่อยนะครับปล่อย
ปล่อยปล่อยครับ
ก่อนยินไปก่อน
มาแล้วครับมาแล้วครับ คุดคุด โอ้ใหญ่ด้วย นี่ฮะ
เนี่ยให้พี่ไก่รู้
งานได้พอดีอ้าว
โอ้โหไซโลนะฮะ นี่ครับสุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ย เห็นไหม ครับ
ย้อนแสงนะ
โลโลฝ่าครับตัวนี้
โอ้โลกว่าเนี้ย
ตัวนี้น่าจะโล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 สองโลสามครับตัวนี้
โอ้โห
อ้าว
ยอดเลยครับ
กลับกล้องไว้เลยเห็นไหม
อืม
อ้าวหลุดไปแล้วมั้ง เห็นยัง
ไซโลฮะ
โลฝ่าครับตัวนี้น่าจะโลสองครับเนี่ยย่อน
โบครับโบโบ
ย่อนข้างห่วง
ไปแล้ว
โอเคครับ
ยางเนี่ยครับ
ปลดปลานะครับ เหนือการนะครับปลายคันฮะ
ได้ไหม
ไอ้อุ
จริงเหรอ
แล้วอ่ะ กูว่าเลย
ใช่เหรอ
ไม่รู้
โอ้ยนี่เนี่ยล้อเหยื่อไปแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
เนี่ยกะ
คนเก็บหน้าแม่งเลย
ใช่เนี่ยมันจะกินประมาณนี้ครับไอ้คุดเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อมัน
มันจะกินตากุ้งเนี่ยมันจะแทะ
มันเล่นหัว อ๋อ
มันจะแทะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยใช่มัน
ตาหลุดเลย
อย่าง อย่างเงี้ยใช่
กินโหด
มันจะกินอย่างเงี้ยไอ้ไอ้คุดเนี่ยใช่มัน
มาแล้วครับถ่ายไม่ทันนะฮะไซส์ใหญ่อยู่นะครับ
ฝ่ามือฝ่ามือ
ฝ่ามือเลย โอ้โห
ประมาณฝ่ามือ
กดถ่ายไม่ทันครับเพราะว่ามันกินเร็วมากต้อง
กินเร็วกินเร็ว
ต้องรีบเอาขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝูงมันแตกถ้ามันหลุด
มาแล้วมาแล้วกะ
อ่า
จอดแม่งข้างเลยครับมา
โอเคครับได้ตัวแล้วครับ คือมันกดถ่ายไม่ทันนะครับปลามันกินไวนะครับ แล้วในเรือมันไม่มีที่ตั้งกล้องนะฮะก็เลยประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าเก็บบรรยากาศเอานะ ในเลขตัวครับก็ประมาณครึ่งโลนะฮะไซส์นี้ โอเคครับผม อะไรไม่รู้นะครับ
ย่อนย่อนย่อนก่อนนะไหมย่อนมัน ยกหรือมันจะออกไหม
ปลาเข้าคานครับ ยังอยู่นะครับปลายสายยังอยู่นะ ได้อีกแล้วนะฮะ นี่
แชมป์ครับแชมป์
แชมป์ บัลเริ่มครับ
หนึ่งตัวครับ
ครับผม ถ่ายไม่ทันนะครับ <laughs> ไวเหลือเกิน
ตายไม่ทัน
ปล่อยเลยเหี้ย ปล่อยเลยมันดูเลยย่อเลยว่ะ อะไร ขนาดนี้
น้ำมาเรือเล็กนะครับปล่อยลอยไปเรื่อยๆ นะฮะ ลอยไปเรื่อยๆ ก็ตกตามเสาตามตอหม้อนะครับปลามันจะอยู่รอบรอบตอหม้อนะ
เอาเชือก
แกได้สิบตัวเนี่ย
ไม่เจอปลาแม่
เรือโดนนะครับ ไปดูไปดูก่อน อุ้ย อ่า
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สายสวยครับสายสวย
สายรอบเกินนะหนึ่งไง
เกินลึกเลย
เกินครับเกิน
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะครับ
มามันช่วยเหลือละ
เกินเลย อ่าสายสวยอยู่โอเค นะ
ครับปล่อยคืนเลย
ส่งงานดิส่งงาน
สวยด้วย
ส่งงานนั้นหน่อย
ปลาปู
นี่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 
พูดหมดแล้ว
เตี้ยหน่อย เออโอเคสายสวยนะ โดนครับโดนครับฝั่งนี้โดนครับ อยู่ไหม ยกเลย ลุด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  เยี่ยมครับไม่มีสวิงตัก
เดี๋ยวป๊อกเลย
ยังไว
ขาดด้วย
ใส่ฝ่ามือนะครับ ครับแล้วน้าก็เริ่มเริ่มเงียบตอนนี้เริ่มเงียบนะครับน้ำมันเหมือนกับ ไหลช้าแล้วก็ เหมือนจะจะขยับขึ้นนะครับ เมื่อช่วงเช้าน้ำมันลงนะฮะช่วงบ่ายน้ำจะขยับขึ้นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าช่วงน้ำขึ้นนะครับ จะเป็นยังไงนะครับจะกินดุหรือเปล่านะฮะแต่ช่วงเช้าก็ได้อยู่นะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอาจจะ ถ่ายไม่ทันบ้างนะครับเพราะว่าปลามกินเร็วต้องต้องรีบเอาขึ้นเลยนะครับ ถ้าปลาหลุดนี่ฝูงหายนะครับก็เลยต้องรีบเอาขึ้นนะครับบางทีก็ ไม่เห็น การวัดการเย่อปลาสักเท่าไหร่นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับโอ้นะครับโอ้นะครับ
ไงล่ะ
พอได้อยู่มั้ง นะครับท่านผู้ชม โดน
มันลุกไม่ไปให้ได้ภาพ
ไม่ใหญ่ ไม่มีหลุดหรอกเกี่ยวปากเนี้ย กินเมื่อกี้ดิ ครับ สายใหญ่อยู่นะฮะ ครับผมสายสวยนะฮะฝ่ามือครับ
มันตื้นไปแล้วพอมันตื้น
ครับนะๆเดี๋ยวเปลี่ยนแผนนะครับพอดี น้าเขาที่มาด้วยกันแกบอกว่ามีปลาจวดนะครับช่วงนี้อีคุดมันเงียบๆนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแผนผม มาเล่นปลาจวดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะปลาจวดครับปลาจวดทอดอร่อยอยู่นะฮะ อะไรไม่รู้ครับ กดปรากฏนะอย่างนู้นนะ จวดจวด โอ้ยจวดสวยๆครับ จวดจวด สวยๆครับผม ยอดครับ อีกคุณไปกินเดี๋ยวเล่นปลาจวดก่อนนะครับ โดนนะครับโดน จวด โอ้ใสสวยครับ ใสสวยเลยฮะ สุดยอดครับ นี่นะครับปลาจวดใสสวยเลยใหญ่ๆนะครับ ฝนก็ได้ตกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ <laughs> อันนี้มาอีกก้อนหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็เล่นซะ เปียกเลย อันนี้หยุดแล้วครับออกมานั่งกันใหม่ครับโอเคครับก็ ครับจะได้เวลาแล้วนะฮะ พอดีผมจะรีบไปธุระก่อนนะครับ น้ำมันจะขึ้นอีกสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ เขามาส่งผมก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวฝากนะนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องคนพลัดถิ่นพเนจรนะครับวันนี้ก็ได้พอสมควรนะ ปลากิน เรื่อยๆนะครับ เสียดายที่
ไม่ใช่น้อย
เสียดายที่ มีธุระนะครับเดี๋ยว ถ้ารอหัวน้ำขึ้นอีกนะน่าจะจัดวันนี้นะ แต่วันนี้ก็ได้พอสมควรเดี๋ยวเราไปดูปลานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ อี พี หน้าจะพาไปไหนเดี๋ยว ตามชมอยู่นะครับวันนี้ บอกว่าไม่แห้วแน่นอนครับ สุดครับ โอเคครับ ปลาอีคุด
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
แม่น้ำแม่กลองครับ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับ
ฝึกงานได้
นะบรรยากาศ
พอได้พอได้
แต่ยี่สิบเซนเลย
นี่ครับ ปลารวม ยี่สิบตัวนะฮะ
พอได้พอได้
มีโบโบอยู่นะฮะตัวนี้โลกว่า อ่าตัวนี้ครับโลกว่านะฮะ ก็ไซส์สวยๆครับ อีคุดเนื้อดีนะฮะ เดี๋ยวก็ไปติดตามดูว่าผมจะเอาไปทำเมนูอะไรกินกันนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ครับก็ขอบคุณทีมงานนะฉุยด้วยนะครับ เอาบกมือบอกไว้บกมือก็หน่อยครับพี่อ่า ขอบคุณมากนะครับวันนี้ ขอบคุณนะฉุยอีกทีครับครับเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่นะครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ครับผม